สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่งกำลังใจรัวๆนักร้องดังแอดมิดอีกครั้งหลังผ่าตัดมะเร็งระยะสามก่อนหน้านี้มีรายงานว่านักร้องหนุ่มบอยสมภพโภคภูลตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สามเป็นเหตุให้เขาต้องพักงานและเข้ารับการรักษาทันทีและตอนนี้ก็ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วคืบหน้าล่าสุดบอยสมภพได้แอดมิดโรงพยาบาลอีกครั้งพร้อมแจ้งข่าวให้แฟนๆทราบว่าสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับหายไปหลายวันเลยมาอัปเดตอาการนะครับบอยมีภาวะเกิดผังผืดหลังจากการผ่าตัดซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ทำให้บอยต้องแอดมิดอีกครั้งแต่ผ่านช่วงที่น่าเป็นห่วงมาแล้วนะครับน่าจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้ครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสถานีต่อไปคีโมครับสู้ๆอย่างไรก็ตามทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มบอยขอให้หายป่วยในเร็ววันนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ